สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเล่ามาฝากเรื่องเด็กหญิงคนหนึ่ง หรือก็คือตัวหนูนั่นแหละ <coughs> ย้อนไปตอนประถมหนูเป็นเด็กที่ซนและดื้อมาก ชอบเล่นสนุกตลอดเวลา แต่ก็เป็นเด็กขี้เบื่อ เช่น การเรียน การเรียนสำหรับหนูตอนนั้นมันน่าเบื่อสุดๆไปเลย มันทั้งไม่สนุกและต่อให้พยายาม ก็ไม่ดีเท่าไหร่ สอบได้ก็เกือบโหล พอดองงานไปเรื่อยๆเราก็ต้อง
ไฟกับครู
และเมื่อเราแพ้
นักเรียนมาเข้าแถวทำโทษค่ะ
นั่นไง ซึ่งมันมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณครูจับที่มือของหนูแล้วจู่ๆคุณครูก็พูดขึ้นมาว่าทำไมมือหยาบจังไม่คุณครูเขาก็แค่บอกว่าพรสวรรค์งานก็ไม่เห็นทำทำไมมือหยาบขนาดนี้อ่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่านี่ก็เป็นประโยคปกติทั่วไปนี่แต่มันเป็นประโยคที่อยู่ในความทรงจำของหนูจนถึงตอนนี้เลยค่ะหนูจำได้ว่าหนูก็เรียนลาวันที่มีวิชานั้นบ่อยขึ้นแต่
หนูทำการบ้านอีกวิชาส่ง
โอ้พรสวรรค์ถ้าจะทำก็ทำได้นี่นา
มีไฟ
แค่คำพูดแค่นั้นก็ทำให้หนูเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหนูเลยมาย้อนคิดขำๆว่าหนูบ้าหยอขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้หยอกเล่นแต่ก็จริง
เรื่องนี้ทำให้หนูได้เห็นว่ากำลังใจเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งสำคัญมากใครจะไปคิดหรอว่าแค่คำพูดประโยคเดียวก็เปลี่ยนชีวิตเราได้ขอบคุณที่รับชมครับ